รยากาศ ช่วงของการประกวดแคคตัสแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ
เขาหมดไปดูกระกาไปดูกระกาเดี๋ยว
นี่นะคะเราถ่ายให้ดูนะคะ
แล้วตัวนี้
บางส่วนนะคะ
มียิมโน
สวยมากๆนะคะ
เป็น LB Hybrid คือมันเป็น ตัวเมื่อกี้ที่เป็น LB แล้วมาผสมยิมแบบ มันจะได้ความเป็น LB แต่หนามจะไม่ม้วนหนามจะยกขึ้น แล้วก็มีความหนา กลุ่มนี้
นี่นะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ลองดูนะคะ ใคร นี่ที่เห็นที่ต้นนี้นะคะ บอกเลยกรรมการต้องหนักใจมากๆแน่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย สวยๆทุกต้นเลยนะคะบอกเลยว่า กรรมการของเรานะคะทำงานหนักแน่ๆนะคะงานนี้ นี่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบางส่วนนะคะ บางส่วนของการประกวดเท่านั้นนะคะทุกคนนี่ค่ะ
เดี๋ยวหนูรบกวนเวลานิดนึงนะคะตอนนี้ไม้ประกวดขออีก10 นาทีสุดท้ายนะคะแล้วเราจะปิดเลยนะคะ10 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
10 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะทุกคนตอนนี้ ที่จะรับไม้ที่จะเข้ามาประกวดนะคะเหลืออีกแค่10 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ นี่ บอกเลยว่าแต่ละต้นนะคะทั้งหมด 11 ประเภทการประกวดยิมโนด้วยกันนะคะ11 ประเภทของยิมโนที่นำมาประกวดในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ 11 ประเภทนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือที่ผู้เข้าประกวดส่งเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะทีมงานกำลังนำมาจัดวางในแต่ละประเภทเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะว่าทั้ง 11 ประเภทนี้ต้นไหนจะได้รับรางวัลบ้างนะคะ แล้วก็ Best in Show ของวันนี้นะคะจะมีเพียง1ต้นจาก 11 ประเภทนะคะที่กรรมการจะคัดเลือกกันมานะคะ แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ต้นไหนจะได้ Best in Show นะคะของวันนี้นะคะแล้วก็ 11 ประเภทนั้นต้นไหนจะได้รับรางวัลกันบ้างนะคะ สำหรับยิมโนทั้ง 11 ประเภทที่ประกวดกันในวันนี้ค่ะ นี่เราไลฟ์สดบรรยากาศนะคะของช่วงเวลาการประกวดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอยู่ในระหว่างการ รับไม้ประกวดจากผู้เข้าประกวดส่งเข้ามากันอยู่นะคะ
แล้วจะหยิบกลับถูก
เกือบ 2,000 ต้นเหรอคะ <laughs> ทุกคนกรรมการทำงานหนักมากแน่ๆเลยนะคะนี่
พันกว่าต้น ทั้งหมดนะพี่ทำไมมีแค่นั้น ฮะ ทำไมมีอยู่แค่
นี่เราถ่ายให้ดูนะคะ
โต๊ะไม่พอ พันไม้ ต่อแถว
นี่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อันนี้เป็นไลฟ์สดบรรยากาศ ช่วงของการรับไม้ประกวดจากผู้เข้าประกวดนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีประกวดยิมโนทั้งหมด11ประเภทนะคะ ค่ะ ต้องมีการเสริมโต๊ะกันแล้วนะคะทุกคน ค่ะและเดี๋ยวเราจะ
นะคะตอนนี้เวทีการประกวดของเรานะคะ
กลับมาอีกทีในช่วงของการประกวดนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป
ปิด รับลงทะเบียนไม้ประกวดแล้วนะคะ
มาให้ทุกคนชมกันนะคะว่าต้นไหนจะได้รับรางวัลบ้างค่ะ
ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คณะกรรมการกำลังตัดสินนะคะ ซึ่งถ้าสรุปเลขคร่าวๆประมาณ
เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันค่ะ
1,400ต้นนะคะในวันนี้ โดยประมาณ 1,400 ต้นนะคะสำหรับการประกวดในวันนี้นะคะ